สลิงกดไม่ได้นะครับ สลิงแข็งนะครับวันนี้เรามาเปลี่ยนสลิงกันนะครับ ฮุนไดนะฮะกดไม่ขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับก็ สลิง นะที่ ดึงยากๆก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรายกขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับลื่นสบายๆสะดวกสะดวก ก็เรียบร้อยนะครับ จากที่มันเอ่อเวลาเรากดเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะอันนี้อันนี้เรานิ่มๆสบายๆเรียบร้อยครับ